พากันไปซาวหน้ามาก็เป็นสาว แวะมาซื้อของร้านแขก มันเอานอนมานอนเอาหัวไก่ให้มันหู้จักร้านนี่สมศรีก็เลยปานไปเยี่ยมเดียวอะเออร้านตรงนี้ดีว่ะ
ผักอะไรก็มี
กูว่าจะแวะหลายรอบกูก็ไม่ได้แวะ เออร้านมันถูกดีเนาะ
อืมอะไรเนี่ยต้นหอมอืม
อะไรนะ
อะไรไหนต้นหอม
ตู้เย็นกูจะไม่มีใส่ละกู เยอะเหลือเกิน นี่พริกสดนี่ เนี่ยสามสิบ
โอ้สีเขียว
พริกเขียวนั่นแหละเอาไว้เวลาตำน้ำพริกไงพริกอันนี้มันเผ็ดไหมวะมึง
เผ็ดไม่เผ็ดหรอกอันเนี่ยหวาน
คงไม่เผ็ดมึงหรอกกูรู้อยู่
ไม่เผ็ดหรอกไม่ไม่เผ็ดมันกัน
เออ ของมันก็ นี่มึงเห็นไหมมะม่วงมะม่วงมันก็มีเนี่ย อุ้ยสตรอเบอรี่มันก็มีฮะ
มีมะพร้าว มีมะพร้าวด้วย
นี่อะไรวะ
ไหน
กูจะเอากระเทียมห่อใหญ่น่ะกี่บาทวะ
เอาแล้ว
กูจะเอาไปทำไอ้นี่มันเหมือนกันไหมนะมึงดูสิข้างล่าง
ไม่เหมือนสิอันนี้มันตัวสั้นกว่าไอ้ถุงยาวกว่า
มันมีหลายถุงมึงดูไหมเนี่ย นี่เห็นไหมอันไหน ไหนเยอะกว่ากัน กูจะไปทำกระเทียมเจียว
อันนั้นแหละเยอะนะเอออันนั่นแหละเยอะ
อันนี้เยอะเหรอ
ไม่ตัวนี้นี่เยอะ
ไม่ใช่อันนี้เยอะเหรอ
ครับผมด้วยเพราะผมก็เท่ากันอันนี้ครับ
อายุก็เยอะอะ
โอ้ย
อะไร
ลูกอันนี้ครับผมชอบชอบกินนะเนี่ย
เออกูก็ทอดไหน มึงชอบกินเหรอ มึงมึงว่ามันอร่อยเหรอเนี่ย
อืม กูชอบเปรี้ยวเลิศอร่อยกูจะกิน
ไหนดูสิเหรอ
อืม
เอาเอาไป
กูชอบกินอะไรครับโอ้ยอันนี้เป็นยังไง
มึงเอามะเขือเทศไปทำอะไร
ตำไว้ตำส้มตำเลยโอ้ยอันนี้เหมือนกันยี่สิบเอง
กูก็จะเอาอันนี้แหละ เอาให้กูด้วย
เนาะเอาจะเอาถุงเอาสองถุง
กูจะเอากลับบ้าน อันเนี้ยเนี่ยเห็นไหมที่หัวเป็นกรละแพงมาก
เออ อันนี้แค่สิบห้าบาท
อันนี้ถูก อันนี้สิบห้าคนถือว่าถูกนะกูว่า
เนาะ
เออ แก้วมังกร ที่หัวเป็นกรเนี่ยโลละหกร้อยนู่น
เหรอ
เออ โลละ
เอาละคนละลูกไป
โลละหกร้อยคนนู่น
คนละลูกไป เออ มันไม่พอเขาว่ากัน คนละลูกมีแต่กินเลยกูชอบกินผลไม้นะมึง
บ้านมึงเนี่ยมึงไม่ต้องไปไกล
มันก็มันก็จะขาดอยู่ว่าข้างในทำไมไม่เปิดวะโอ้น้ำปูน้ำปลามีหมดเลยนะ
มีทุกอย่างมันไม่ต้องไปไกลแล้วคนเนี้ย
มีทุกอย่างเลย อืมก็ไกล
หิ้วไกลมึงอะนุ่นส้มโอก็มีเห็นไหม
ๆส้มโอเหรอนะ
ส้มโอสิ
โอ้ยอยากกินป่ะ
ลูกอะไรวะนี่คืออะไร อันนี้ลูก
สิบเอ็ดคน
ใช่เหรอ
อืม
ส้มโอสิ มีหมดทุกอย่างเลยตรงเนี้ยซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนี้กูดูหาผักชีรอบบ้านหมดเอากูไม่เอาพริกละ
อะไรนะ อะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรกินบ้าง
เอาก็ไปสั่งไปทำน้ำพริกของ
มันมีเยอะแล้วอ่ะพริกขี้หนูกลัวมาจากบ้านแล้ว กูเห็นมันถูกกูก็อยากจะซื้อแล้ว <laughs> ตู้เย็นกูก็เต็มแล้วด้วย
ว่า
ซื้อไปแล้วมันยังไม่ได้ใช้ไง มันอยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวค่อยมาซื้อเอาก็ได้หรอก มันไม่ได้อยู่ไกล
ลูกอะไรวะเนี่ยมะเขือเทศมะเขือเทศเล็ก
มะเขือเทศ
โอ้ยน่ากินเนาะ
สี่สิบสี่คนเลย
โอ้ยเราทำไมไม่เห็นอย่างนั้น
เพราะมันเล็ก
ไปลูกไหนนะคะเล็กสุดๆนะไปมาดูเลย
แตงก็ถูกนะมึง เออ มันมีเนื้อ มีหมู มีทุกอย่างเลย
สาม
มันมีทุกอย่างเลยตรงเนี้ย
ไป
ฮะ มึงดูสิว่าไก่นั่นอะเอาไปทอดอร่อยเห็นไหมแพ็คหนึ่งแต่มันเยอะ
ข้าวอย่างนี้
เดี๋ยวไปนะ
ดอก
อีนางที่มึงจะให้กูไปส่งมึงเหรอ
ไม่กูไปได้แล้ว
มึงหอบไปอย่างนั้นใช่ไหม
เออขอบใจจ้า.